เป็นที่ฮือฮามากในเรื่องการสร้างข้อมูลเท็จนำมาร้องต่อกกต.ในเรื่องคดีหุ้นสื่อ ไอทีวี ต่อคุณพิธา และความจริงก็ปรากฏว่ารายงานการประชุมของบริษัทที่นำมาร้องต่อกกต.นั้นเป็นเท็จ สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ขบวนการสร้างหลักฐานเท็จ สร้างเรื่องปั้นแต่ง ไอทีวี ว่ายังดำเนินการเป็นสื่ออยู่ และมีใครที่น่าสงสัยเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ เพราะว่าเป็นที่ยอมรับว่าไอ้การที่จะทำเรื่องปั้นแต่งระดับนี้เนี่ยมันจะต้องมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง มันไม่ใช่เหตุความผิดพลาดธรรมดา คุณเห็นด้วยกับผมไหมครับ และทั้งหมดต่อไปนี้เป็นการแสดงความเห็นเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณะในการถกหาความจริง คุณสามารถโต้แย้งได้ คำพูดของผมถือว่าเป็นความเห็นส่วนตัวไม่ใช่ข้อเท็จจริง ผมพยายามอ่านทุกคอมเมนต์ แต่คอมเมนต์ที่จะโผล่มาเห็นก่อนก็คือคอมเมนต์ของสมาชิกที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้ที่ท้ายชื่อเขาเวลาเข้าคอมเมนต์ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคุณเป็นสมาชิกหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์ดู แล้วก็ดูว่ามีสัญลักษณ์เหล่านี้อยู่ที่ท้ายชื่อคุณหรือเปล่า สมัครเป็นสมาชิกได้เดือนละ หกสิบห้า บาท กดปุ่มจอย ไม่มีใน iOS มันเริ่มจากจับโป๊ะแตกได้ ว่ารายงานการประชุม ไอทีวี ที่คุณเรืองไกรใช้ร้องต่อกกต.ที่คุณเห็นในขณะเนี้ย มันเป็นรายงานที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ผมเห็นรายงานครั้งแรกเนี่ย ผมเข้าใจว่า เอ๊ะ ไอ้คำถามที่สองมันจะถามมาทำไมในเมื่อ เขาตอบไปหมดแล้วในคำถามแรก และมารู้ความจริงในวันนี้ว่ามันสลับคำถามที่หนึ่งกับคำถามที่สองในรายงาน และนอกจากนี้ไอ้คำถามที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมีการบิดเบือนคำตอบไม่ตรงกับความเป็นจริงในที่ประชุม คุณดูจากคำถามที่สองก่อน นายวิรัต คล่องประกิจ ผู้ถือหุ้นที่เข้าประชุมด้วยตัวเองถามว่าหากคดีความทั้งหมดจบสิ้นลงบริษัทจะมีปันผลหรือไม่มีแผนดำเนินการธุรกิจต่อไปอย่างไรและจะเข้าตลาดหลักทรัพย์อีกหรือไม่หรือมีแผนที่จะชำระบัญชีคืนเงินให้แก่ผู้ถือหุ้นหรือไม่ และคำตอบก็คือผลของคดีเป็นจุดสำคัญที่สุดหากผลคดีไม่ออกก็เป็นไปได้ยากมากที่จะดำเนินการใดๆในขณะนี้ จากคำถามและคำตอบที่อยู่ในท่อนแรกเนี่ยมันเคลียร์เรียบร้อยแล้ว แต่ผมก็ยังสงสัยว่าทำไมคุณภานุวัฒน์ทะลึ่งมาถามต่อว่าบริษัท ไอทีวี มีการดำเนินการเกี่ยวกับสื่อหรือไม่ มันจะถามไปทำไมเนี่ย มันตอบเรียบร้อยแล้วในท่อนข้างบน และคำตอบในรายงานการประชุมก็คือปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ เอ๊ะ และไอ้ที่ตอบในท่อนแรกอ่ะ คุณภานุวัฒน์คุณไม่ฟังเลยหรือไงว่าเขาตอบไปแล้ว มันไม่ดำเนินกิจการแล้วอ่ะ คุณเห็นความผิดปกติไหม โดยที่ขยายความว่าดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท และมีการส่งงบการเงินและยื่นภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติ อันนี้ผมต้องขอชมว่าใช้คำว่าปกติได้ถูกต้อง ไม่สับสนกับคำว่าปกติ รายละเอียดคุณดูคลิปปกติกับปกติว่าใช้ต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะแนบไว้ แต่ว่าคำตอบเนี่ยมันบิดเบือนข้อเท็จจริง คือในรายงานเป็นการตอบคำถามที่สองว่ายังดำเนินการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท
คำตอบในที่ประชุมอิเล็กทรอนิกส์กับคำตอบในรายงานบันทึกการประชุมที่เป็นเอกสารนั้นไม่ตรงกัน
มีคำถามจากคุณภานุวัฒน์ขวัญยืนมาด้วยตนเองนะครับ มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีไหมครับ ตอนนี้บริษัทยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆนะครับ ก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับ
ตอนนี้บริษัทยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆนะครับ ก็รอผล คดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับ
ตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆ ก็หมายความว่าคุณเรืองไกรงานเข้าใช้ข้อความอันเป็นเท็จไม่รู้ว่าเจตนาหรือเปล่าไปร้องต่อกกต.และมันก็สอดคล้องกับข้อสันนิษฐานของผมว่าไอ้คำถามที่สองเนี่ยมันควรจะถามก่อนคำถามที่หนึ่งหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้คำถามที่หนึ่งในรายงานเนี่ยมันตอบหมดครอบคลุมหมดเรียบร้อยแล้วว่ามันไม่มีการดำเนินกิจการใดๆ แล้วทำไมมันทะลึ่งจะต้องมีคำถามที่สองว่ามีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือเปล่า คุณเห็นความไม่ make sense ไม่ลงล่องลงรอยของรายงานการประชุมฉบับนี้ไหม มาฟังคำถามที่สอง
จากคุณวิรัต ข้องประกิจนะครับ หากคดีความต่างๆจบสิ้นเรียบร้อย บริษัทจะมีปันผลไหม บริษัทจะมีแผนการการดำเนินงานธุรกิจต่อไปจะเข้า ตลาดหลักทรัพย์อีกหรือเปล่า บริษัทมีแผนจะชำระบัญชีหรือกิจการคืนเงินแก่ผู้ถือหุ้นหรือไม่ ขอเรียนอย่างนี้นะครับ ผมว่าผลของคดีเป็นจุดสำคัญที่สุดนะครับของบริษัท ถ้าผลคดียังไม่ได้ออกมาเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากที่เราจะดำเนินการใดๆกับ ITV ณ ขณะนี้นะครับ
ถ้าผลคดียังไม่ได้ออกมาเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากที่เราจะดำเนินการใดๆกับ ไอทีวี ณ ขณะนี้
และผมบอกไม่รู้กี่ครั้งว่าการกินแป้งและน้ำตาลนั้นทำให้คุณหิวเร็ว และวิตามินที่ผมส่งเสริมพูดแล้วพูดอีกก็คือวิตามินดี โดยเฉพาะ ดี สาม พยายามออกแดดบ่อยๆ แต่ถ้าเกิดคุณสนใจไอ้ D-drop แบบที่หยดใต้ลิ้น ซึมเข้าผ่านร่างกายได้ทันทีเนี่ย ก็ลองติดต่อซื้อผ่านไลน์ตามที่ผมให้ไว้ในสไลด์ คือในคลิปวิดีโอเนี่ยคำตอบทั้งสองคำถามสอดคล้องกัน คำตอบแรกก็คือไม่มีการดำเนินการใดๆ และคำตอบที่สองก็ย้ำอีกทีนึงว่าไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ ต้องรอผลของคดีซะก่อน เห็นไหมครับ คำตอบในคลิปวิดีโอนั้นมันสอดคล้องกันทั้งสองคำถาม ขณะที่รายงานการประชุมที่พิมพ์ออกมาเนี่ย และเอาไปร้องต่อกกต.เนี่ย คำตอบมันไม่สอดคล้องกัน มันมีความผิดปกติ ทั้งเนื้อหาของคำถามและคำตอบ และลำดับของคำถามและคำตอบ คำถามและคำตอบที่มาที่หลังควรจะขึ้นก่อน มิฉะนั้นแล้วคุณภานุวัฒน์ไม่รู้จะถามทำไม คำถามที่ใหญ่ที่สุดก็คือใครอยู่เบื้องหลัง มีใครบ้างที่เป็นผู้ต้องสงสัยในกระบวนการสร้างข่าวเท็จ ลำดับเหตุการณ์นี้ผมนำมาจากช่อง พี พี ที วี คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อก็ได้ เริ่มจากวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ในสื่อเขาใช้คำว่าผู้เปิดปม ก็หมายความว่าเป็นผู้ที่รู้ก่อนใคร โดยการโพสต์ผ่าน Facebook ว่านักการเมืองที่กำลังถือหุ้น ITV เตรียมประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี และมอบตัวกกต.ด้วยนะครับ หัวหน้าพรรคหนึ่งถือหุ้น สี่หมื่นสองพัน หุ้น หุ้นหนึ่งตก หนึ่งบาทหกสิบ ตังค์ มันมีความแปลกตรงที่ว่าต้องมอบตัวกกต.เหมือนกับรู้ว่ามันจะต้องมีการไปร้องต่อกกต.หลังจากที่มีการประชุมผู้ถือหุ้นแล้ว ซึ่งจะเกิดขึ้นในอีกสองวันต่อมาก็คือวันที่ ยี่สิบหก เมษายน วันที่ ยี่สิบหก เมษายน มีการประชุมผู้ถือหุ้น ITV และถ้าเกิดผมถือหุ้นอะไรที่ไม่เกิน หนึ่งล้านบาทเนี่ย ผมไม่สนใจที่จะไปประชุมผู้ถือหุ้นหรอก แต่ดูเหมือนผู้ถือหุ้นบางรายที่ถือหุ้นเพียงเล็กน้อย ก็เสียสละเวลาหรือส่งตัวแทนให้ความสนใจกับการประชุมผู้ถือหุ้นเป็นพิเศษ ประเด็นที่เรารู้กันก็คือรายงานการประชุมมีการเล่นแร่แปรธาตุ ก็คือเอาคำถามที่สองสลับไปเป็นคำถามที่หนึ่ง เอาคำถามที่หนึ่งที่สำคัญมากมาไว้เป็นคำถามที่สอง และสื่อส่วนมากสนใจกับไอ้คำถามหลังว่า ITV ยังดำเนินกิจการสื่ออยู่หรือเปล่า ทำให้ไม่อ่านคำถามที่มาก่อนหน้าในรายงานการประชุม คุณภานุวัฒน์ซึ่งถามเป็นคำถามแรกนะ แต่ว่าในรายงานการประชุมนั้นไปใส่เป็นคำถามที่สอง ถามว่าบริษัท ITV ยังดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีอยู่หรือไม่ครับ และในความเป็นจริงในเทปเนี่ยก็ตอบว่าตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆนะครับ แต่ในรายงานการประชุมที่บิดเบือนเนี่ยตอบว่ายังดำเนินการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท และมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีรายได้นิติบุคคลตามปกติ สังเกตว่ามีการต่อเติมโดยที่เน้นว่ามีรายได้ ไอ้รายได้ที่ว่านั้นมันเป็นรายได้จากดอกเบี้ย แต่ว่านำมาใช้เพื่อเน้นว่าบริษัทมีรายได้ และสื่อให้เห็นว่าเป็นรายได้จากคำถามก็คือรายได้จากการเป็นสื่อหรือการเป็นทีวี วันที่ เก้า พฤษภา คุณเรืองไกรแถลงข่าวเตรียมยื่นคำร้องต่อกกต.และในวันเดียวกันเนี่ยผู้สมัครสสกทม.ก็มีการให้ข่าวโต้คุณพิธาว่าการอ้างหุ้น ITV เป็นของกองมรดกฟังไม่ขึ้น อันนี้จะเป็นเจตนาที่จะโจมตีหรือเปล่า คุณลองคิดดูเอาเอง วันที่ สิบ ยื่นร้องต่อกกต.แล้วถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องการนอน ผมอยากให้คุณลองโกโก้แมส โกโก้แมสไม่ใช่ผงโกโก้ ไม่ใช่ช็อกโกแลต โกโก้แมสมีเซโรโทนินสูงมากๆ ช่วยส่งเสริมการรักษาโรคซึมเศร้าได้เป็นอย่างดี ช่วยลดความเครียดได้เป็นอย่างดี และโกโก้แมสของไทยนั้นถือว่าเป็นสุดยอด ไม่ใช่สินค้านำเข้า ช่วยส่งเสริมเกษตรกรไทยที่ปลูกโกโก้ แต่ไม่มีตลาดรองรับในขณะนี้ หลายคนก็ถามว่าอ้าวถ้าทำผิดอย่างนี้มีโทษระดับไหน คนที่เป็นกรรมการบริษัทเนี่ยและรู้เห็นเป็นใจในการกระทำก็ดีหรือยินยอมให้กระทำก็ดี ในมาตรา สามหนึ่งสอง ทำให้เกิดความเสียหายทำลายเปลี่ยนแปลงตัดทอน ปลอมบัญชีเอกสารหรือหลักประกันของนิติบุคคล หรือลงข้อความเท็จ แม้กระทั่งไม่ลงข้อความสำคัญในบัญชีหรือในเอกสารของนิติบุคคล ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นการกระทำเพื่อลวงให้นิติบุคคลดังกล่าวหรือผู้ถือหุ้นขาดผลประโยชน์อันควร หรือลวงบุคคลใดๆ หมายความว่าบุคคลภายนอกก็ได้ แต่นี่เป็นการลวงกกต.ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ปี ทีนี้มีคนถามว่าแล้วนักร้องล่ะ ก็มีความเป็นไปได้ที่ทำงานร่วมกันหรือทำเป็นกระบวนการในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม การแจ้งหรือให้ถ้อยคำต่อคณะกรรมการ ในที่นี้ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบ ปี สรุปก็คือในแง่ของกระบวนการสืบสวนสอบสวนสอบปากคำเนี่ยมีใครบ้างที่เกี่ยวข้อง และผมไม่ได้บอกว่าเขากระทำผิดนะครับ ผมบอกว่าไอ้การสืบสวนสอบสวนเนี่ยจะต้องไปสอบใครบ้าง คนแรกคือผู้เปิดปม คนที่สองก็คือผู้ตั้งคำถามในที่ประชุม มีส่วนรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่า และไอ้ที่สำคัญมากๆก็คือผู้บันทึกการประชุมที่ไม่ตรงกับความจริงเนี่ย รวมถึงประธานในที่ประชุมที่ดันเซ็นรับรอง ไอ้การเซ็นรับรองนั้นกฎหมายเขาถือว่าคุณอ่านทุกตัวอักษร และสุดท้ายผู้นำเอกสารนี้มาใช้ยื่นร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เอาละครับ ทั้งหมดนี้ก็ฝากให้คุณคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แต่ที่เรารู้ก็คือ ITV ไม่มีการดำเนินกิจการใดๆที่เกี่ยวข้องกับสื่อ และต้องรอผลของคดี และบังเอิญไอ้ผลของคดีเนี่ย เวลาล่วงมาตั้ง สิบ กว่าปีจะ ยี่สิบ ปีเนี่ย มันก็ทะลึ่งจะมาสิ้นสุดในเดือนมิถุนายนนี้ อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น สุดท้ายสาเหตุ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนไทยเข้าโรงพยาบาลมากก็คือกินหลายมื้อ แล้วก็กินแป้งกินน้ำตาลแปรรูปอาหารจากโรงงาน ผมไม่ได้แนะนำให้คุณสิ้นเปลือง แต่ผมแนะนำให้คุณประหยัดโดยการกินน้อยมื้อ และอย่ากินอาหารโรงงาน แป้งน้ำตาลแปรรูป แม้แต่เด็กก็ทำ ไอ เอฟ ได้ ไอ เอฟ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องกินสองมื้อเท่านั้น คุณอาจจะกินสามมื้อก็ได้ แต่ว่าบีบเวลาให้มันใกล้กันหน่อย และที่สำคัญก็คือไม่กินระหว่างมื้อเด็ดขาด ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ